พ่ออุลตร้าแมนเล่นหรือยังครับ
ยัง
พ่อถ้าเต้นเสร็จไปที่เพลงนั่นได้ไหม
ได้ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเค
พ่อนี่ตัวอะไร
ดอชดา
เหรอแบบนี้เหรอครับ
สระอี
นี่ไหม จุ๊บจุ๊บแล้วก็แบบนี้พ่อดู จุ๊บไหม
ทอประตัก
เหรอ
โอเค